รูปร่างไม่เลวนะ ผิวพรรณก็สะอาดดี อืม จะไปไหน
เข้ามานี่หวังกะจะขโมยของใช่ไหมนั่นขี้ขโมย
ค่อยๆนะครับ นั่งก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน คุณสองคนเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าท่านประธานไม่สบาย ผมเนี่ยในฐานะเป็นรองประธาน แล้วก็เป็นสามีของท่านประธาน ผมจะมาดูแลและบริหารบริษัทนี้เองครับ
จะดีเหรอครับคุณชน ท่านประธานยังไม่อนุญาตเลยนะครับ
นี่คุณครับ ผมเนี่ยตำแหน่งรองประธานนะครับ แล้วก็เป็นสามีของท่านประธานด้วย มันก็เหมือนคนคนเดียวกันนั่นแหละครับ ภรรยาผมไม่สบาย ผมก็ต้องดูแลแทน ใครไม่เห็นด้วย ก็เชิญลาออกได้เลยครับ ผมไม่แคร์
เงียบๆไปพี่ปู เป็นไม้ซีกอะอย่าไปงัดไม้ซุงเดี๋ยวก็ตกงานหรอก
ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมขอปิดการประชุมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านประธานกลับบ้าน เลขาปาครับ ช่วยเตรียมเอกสารให้ผมด้วยนะครับ
ค่ะท่านรอง
ค่อยๆรู้นะครับ
ปาพี่ว่ามันแปลกๆว่ะ
แต่ตรงไหนอะ
ก็ไม่สังเกตเหรอ ท่านประธานเพิ่งแต่งงานได้ไม่ถึงปีอะแล้วท่านก็ป่วย แล้วก็รองประธานขึ้นแทนอะ
มันแปลกตรงไหนอะ ก็เขาแต่งงานเป็นผัวเมียกันแล้ว อีกอย่างนะท่านประธานเนี่ยก็อายุเยอะแล้ว เมียป่วยผัวจะดูแลแทนพี่จะไปคัดค้านอะไรได้พี่ไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะ
ก็พี่ทำงานกับท่านประธานมานานอะท่านมีพระคุณต่อพี่ พี่อยากตอบแทนท่านนะเว้ย
ปาว่านะพี่อะอยู่เฉยๆดีกว่าถ้าไม่อยากเดือดร้อนอะ ท่านรองอะเขาไม่ได้ใจดีเหมือนท่านประธานนะพี่ ท่านรองคะ
เอ่อคุณปาครับ เดี๋ยวคุณเนี่ยช่วยไปเตรียมอาหารและเครื่องดื่มมาให้ท่านประธานหน่อยนะครับ
ได้ค่ะท่านรองรอสักครู่นะคะ
อ่ะที่รัก เดี๋ยวทานยาหน่อยนะ คุณปา อาหารของท่านประธานได้หรือยังครับเร็วๆหน่อยครับ
มาแล้วค่ะท่านรอง นี่ค่ะข้าวต้มกำลังร้อนๆเลยค่ะ
ที่รัก เดี๋ยวทานอาหารเลยนะ มา เดี๋ยวฉันป้อน
ท่านรองคะ แม่บ้านเนี่ยหายไปไหนหมดเหรอคะ ปาเข้าไปในครัวเนี่ยไม่เห็นใครเลยค่ะ
แม่บ้านลาป่วยอ่ะหยุดยาวไม่มีกำหนดฉันเนี่ยก็ประกาศหาแม่บ้านตั้งนานเลยนะ แต่ก็ยังไม่มีใครมาสมัครเลย
ท่านประธานครับ วันนี้มีแม่บ้านมาสมัครใหม่ครับนี่คุณแบมครับผมนี่ท่านประธาน
สวัสดีจ้ะ อืม รูปร่างไม่เลวนะ ผิวพรรณก็สะอาดดี
จะไว้ใจได้เหรอพี่ปู ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเขาซะหน่อย หน้าตาเนี่ยก็ดูสะอาดสะอ้านหรอกนะ บ้านท่านรองเนี่ย ทรัพย์สมบัติยิ่งเยอะอยู่ ถ้าเกิดมันขโมยของจะทำยังไง
ไว้ใจได้อยู่แล้วครับผม แบมเขาเป็นลูกของคนใช้เก่าบ้านผมครับผม ผมเห็นแบมมาตั้งแต่เด็ก รับรองไม่มีนิสัยขโมยแน่นอนครับ
ก็พวกยากจนสินะ ถึงต้องมาทำงานรับจ้างแบบนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยอ่ะ
นี่คุณปา เลิกกัดเขาสักทีเถอะนะ ผมรับคุณเข้าทำงานวันนี้เลย
แต่ท่านรองคะ
ไม่ต้องมีแต่แล้ว เอาปู เดี๋ยวพาน้องเขาเนี่ยไปรับชุดทำงานแม่บ้านด้วยกันแล้วกันนะ
ถ้าลองรับเข้าทำงานแล้วไหว้ท่านสิ
ถ้าไหว้ก็เก้ๆกังๆ สงสัยจะไม่เต็มบาทนะ
อิ่มแล้วใช่ไหมคะ งั้นทานยาสักหน่อยนะคะท่านประธาน
เป็นไงบ้างจ๊ะที่รัก ดีขึ้นมากไหม คุณเริ่มพูดได้แล้วนี่ เก่งมากเลยนะ แบม คุณเนี่ยดูแลท่านประธานดีมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะท่านรอง แบมดูแลท่านประธานอย่างดี ตอบแทนที่ท่านรองเมตตาแบม และก็รับแบมเข้ามาทำงานค่ะ
เดี๋ยวเธอเนี่ยขึ้นไปที่ห้องทำงานฉันนะ
เอ่อ ขึ้นไปทำไมนะคะ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันมีรางวัลจะให้นะ
แล้วท่านประธานล่ะคะ
อืมไม่เป็นไรหรอก แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวแบมมานะคะ
อืม จะไปไหน
ท่านรองให้มาที่ห้องทำงานทำไมคะ
ฉันให้
มันเยอะไปไหมคะ
มันไม่เยอะหรอกนะ ถ้าฉันถูกใจใครเนี่ย ฉันก็สามารถจ่ายได้ทั้งนั้นแหละ เธออยากสบายไหมล่ะ
ทำอะไรกันอะ
ไม่มีอะไรนะคะ ท่านรองเขาให้เข้ามา
นี่แก เข้ามานี่หวังกะจะขโมยของใช่ไหมมันขี้ขโมย
เออไม่ใช่นะคะ
แล้วจากที่ฉันเห็นเมื่อกี้ ก็คงหวังรวยทางลัดสินะ ด้วยการมาอ่อยท่านรองแบบเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะ คือท่านรองให้เข้ามาเอารางวัลที่แบมดูแลท่านประธานเป็นอย่างดีค่ะ
ถ้าแกไม่ได้เอาตัวเข้าแลกเนี่ยทำไมท่านรองถึงให้เงินแกเยอะขนาดนี้
เออจริงๆนะคะ คือแบมไม่ได้โกหกนะคะ ตอนนี้ท่านประธานเริ่มพูดได้แล้วค่ะ
อะไรนะ ท่านประธานพูดได้แล้ว
ใช่ค่ะ ถึงจะพูดเป็นประโยคยาวๆไม่ได้ แต่ตอนนี้เริ่มเป็นประโยคสั้นๆได้แล้วค่ะ
นี่คุณปา หยุดโวยวายสักทีเถอะนะ คุณแบมออกไปก่อนไป คุณปา เรามีเรื่องต้องคุยกัน มันเกิดอะไรขึ้นอีแก่นั้นพูดได้ไง
ปาไม่รู้จริงๆนะคะ ยาพิษที่ให้มันกินเนี่ยก็แบบเดิมค่ะ
งั้นไปเตรียมตัวยาที่แรงขึ้นมาเพิ่มอีก
แล้วทำไมปาต้องทำด้วยอะคะ เมื่อกี้อะ พี่กำลังจีบนางแบมใช่ไหมคะพี่นอกใจปาทำไมอะ
ที่รัก พี่ไม่ได้นอกใจนะ พี่เนี่ยแค่ให้รางวัลมันจะซื้อมันมาเป็นพวกไง เราจะได้ทำงานได้สะดวกขึ้น
พี่พูดจริงๆนะ
จริงสิ พวกเราเนี่ยจะฮุบสมบัติของมันทั้งหมด แล้วเราสองคนนี่ ก็จะใช้ชีวิตแบบมีความสุข
แล้วปาต้องทำยังไงอะคะ
ไม่ต้องทำอะไรมากแค่เตรียมเอกสารให้พร้อมก็พอ
ค่ะ ปารักพี่มากนะคะ
พี่ก็รักปาเหมือนกัน อย่าดื้อนะ ตอนนี้อาการของท่านประธานก็ดีขึ้นแล้วนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีของบริษัทของเรานะครับ
จริงนะครับท่านรอง
แต่ตอนนี้เรามีโปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังรออนุมัตินะครับ ถึงแม้ว่าท่านประธานจะมีอาการดีขึ้นแต่สติสัมปชัญญะเนี่ยยังไม่กลับมาครบถ้วนครับ ผมเนี่ย ก็เลยให้คุณปาร่างเอกสารสำคัญ เพื่อที่จะให้ท่านประธานเนี่ย ยกบริษัทนี้ให้ผมดูแลแต่เพียงผู้เดียวครับ
ท่านรองครับผมว่าควรรออีกสักนิดนะครับ
รอไม่ได้หรอกนะครับโปรเจกต์นี้มีมูลค่าหลายพันล้านนะครับ
แล้วลูกสาวทายาทคนเดียวของท่านประธานล่ะครับ เราจะไม่ส่งข่าวบอกคุณหนูหน่อยเหรอครับ
ไม่จำเป็นหรอกนะครับ
แต่ท่านรองครับ
ผมไม่สนใจหรอกนะครับ ลูกสาวที่ไปเรียนเมืองนอก แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสุขสบายผ่านเงินแม่ไปวันๆเรียนจบหรือเปล่าก็ไม่รู้ เด็กแบบนั้นเนี่ยผมไม่สนใจหรอกนะครับ
กำลังนินทาฉันอยู่เหรอคะ
นี่นางแบม แกเข้ามาทำไม ไม่รู้กาละเทศะหรือไงเขาประชุมกันอยู่เนี่ย อ๋ออ๋อ ลืมไป ว่าแค่แม่บ้านไม่มีการศึกษาเนี่ย ก็คงจะไม่รู้นะว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
เธอมาได้ยังไงเนี่ย เธอไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ทำไมจะไม่เกี่ยวคะ
นางแบม ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ นางบ้านี่ไม่กล้าดีไงไปเถียงท่านประธานอะ ท่านประธานคะไล่มันออกเลยค่ะ
พวกแกนั่นแหละที่จะถูกไล่ออก
หมายความว่ายังไง
นี่คือคุณหนูแบมทายาทหนึ่งเดียวของบริษัทสตาร์กรุ๊ป
ตอนเนี้ยฉันรู้ทุกอย่างหมดแล้วค่ะ
ถ่ายไว้นะครับคุณหนูเนี่ยหลักฐานสำคัญเลยนะครับ
ได้เลยค่ะคุณโป เลวจริงๆ กินบนเรือนขี้รดบนหลังคา
ไม่จริงอ่ะฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ
นี่มันอะไรกันครับ
พวกเรารู้เรื่องของคุณสองคนหมดแล้วครับ
เรื่องอะไรนะครับ
ก็ความจริงที่พวกแกกำลังสวมเขาให้แม่ฉันไงไอ้พวกชั่ว
มันเกิดอะไรขึ้นอีแก่นั้นพูดได้ไง
ปาไม่รู้จริงๆนะคะ ยาพิษที่ให้มันกินเนี่ยก็แบบเดิมค่ะ
งั้นไปเตรียมตัวยาที่แรงขึ้นมาเพิ่มอีก
แล้วทำไมปาต้องทำด้วยอะคะ เมื่อกี้อะพี่กำลังจีบนางแบมใช่ไหมคะพี่นอกใจปาทำไมอะ
อืมที่รัก พี่ไม่ได้นอกใจนะ พี่เนี่ยแค่ให้รางวัลมันจะซื้อมันมาเป็นพวกไง เราจะได้ทำงานได้สะดวกขึ้น
แม่ฉันน่ะ ดูแลพวกแกอย่างดี กลับมาทรยศกันได้ เลี้ยงเสียข้าวสุก หมามันยังซื่อสัตย์กว่านี้เลย
ไม่จริงนะครับ ผมเนี่ยรักท่านประธานมากนะครับยายปาเนี่ยเป็นคนมาอ่อยผมครับ มันออกอุบายทั้งหมดมันเป็นคนทำร้ายท่านประธานคนเดียวไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
อีเลว พี่โยนความผิดให้ฉันเหรอแกนั่นแหละเป็นคนบงการเบื้องหลังทั้งหมดอะ
ไม่จริงอ่ะ ฉันรักเมียฉันมากฉันจะทำแบบนี้ได้ไง แกคนเดียวเลยแหละที่ทำแบบนี้ได้
แกนั่นเหรอที่รักฉัน ทำไม ตกใจมากก็เหรอที่ฉันหายไปปกติดีทุกอย่าง ฉันหายตั้งนานแล้ว แล้วที่แกเห็นน่ะ ฉันแกล้งป่วย
อะไรนะ
คุณหนูแบมอ่ะ เขาคอยสลับจานอาหารที่พวกแกใส่ยาพิษไว้ไง
แม่ของฉันน่ะเขาหายนานแล้วแต่เขาแกล้งป่วยเพื่อที่จะได้เปิดโปงความชั่วของพวกแกไง
หลักฐานทุกอย่างอ่ะ ฉันให้ปูอ่ะส่งให้ตำรวจเรียบร้อยละ
พวกแกไม่รอดแน่ตำรวจกำลังมา
เออ ไม่จริงนะฉันไม่ได้ทำนะยายเลขาเนี่ยทำคนเดียวฉันไม่เกี่ยวนะ
ฉันไม่ได้ทำนะแกนั่นแหละเป็นคนทำ
นี่ โถ่ย
พวกมันกำลังออกไป ปิดทางเข้าออกไว้ให้หมด จนกว่าตำรวจจะมา
ครับผม ตอนนี้พวกผมอ่ะปิดทางเข้าออกไว้หมดแล้วครับ
ดีมาก เรียบร้อยครับท่านประธาน
แม่ขอบใจลูกมาก ที่แบมกับปูได้ช่วยแม่ไว้
ท่านประธานดีกับผมและครอบครัวผม ยังไงผมก็ต้องตอบแทนท่านประธานอยู่แล้วครับ
แบมก็จะไม่ไปอยู่เมืองนอกแล้วค่ะ เรียนจบแล้วก็จะมาช่วยแม่บริหารงาน แล้วก็จะคอยดูแลแม่ แล้วถ้ามีหนุ่มคนไหนมาจีบแม่เนี่ย แบมก็จะคอยจับตาดูเลยค่ะ
โอ๊ย แม่ไม่เอาแล้วลูก แม่เข็ดละ ความรักอาบยาพิษน่ะทำแม่เกือบตาย ต่อไปเนี้ยแม่จะมอบความรักทั้งหมดน่ะให้ลูก มามามา รักของแม่